คุณผู้ชมก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มและมีความสุขกับเราวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์แถมเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันที่เรานั้นกำลังจะมีความหวังกันด้วยเอาอย่างนี้ละกันเพื่อให้ยิ้มของเราไปที่สุดนะคะรวบรวมเรื่องราวความสนุกในโลกโซเชียลมาให้ชมกันแล้วนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมพร้อมกันเลยในช่วงตลอดข่าวขำๆ
ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆวันนี้พาไปดูเจ้าของบ้านรายหนึ่งที่จ้างช่างมาทำกลอนประตูแต่ดันกลอนประตูอันนี้เนี่ยมันดันไม่ตรงกับสิ่งที่คิดไว้นะสิครับแล้วมันเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ไงมันกลายเป็นแบบนี้ล่ะครับเนี่ยทำไมทำไมช่างเขาทำกลอนประตูมาให้แบบนี้ล่ะพี่เอ้ยเฮ้ยแล้วพี่เขาเนี่ยจะล็อกบ้านยังไงล่ะครับเนี่ยไม่ว่าจะใช้แม่กุญแจแบบไหนก็ตามยังไงยังไงประตูบานนี้มันก็ยังเปิดได้อยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับสงสัยคุณพี่คงจะต้องเรียกช่างให้กลับมาทำกลอนประตูให้ใหม่ซะแล้วล่ะครับ คราวนี้จะพาไปดูพ่อหนุ่มที่ขี่บิ๊กไบค์คันนี้กันหน่อยเพราะเขามีคาถาสุดแปลกเอาไว้บังตาพี่ๆเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้ถูกโบกเข้าด่านเฮ้ยมันมีด้วยเหรอเนี่ยเอ้าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนสอนท้ายบิ๊กไบค์พี่เขาไปชมกันเลยครับ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้า จงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น บังตาไว้บังตาไว้จงมองไม่เห็นข้าจงมองไม่เห็นข้า เฮ้อ
โอ้ คุณพี่ครับผมว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเห็นพี่ครบทุกคนเลยนะครับแม่ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าพี่เขาจะมีคาถาอาคมที่ใช้บังกายได้จริงๆแต่ที่ไหนได้ไม่รอดตั้งแต่คันแรกแล้วล่ะครับแม่รถเกือบทุกคันสามารถผ่านไปได้หมดยกเว้นคนท่องคาถานี่แหละครับบอกได้คำเดียวว่าอย่าหาทำมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่ คุณผู้ชมครับสีสันประจำงานแต่งงานที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการแย่งกันรับดอกไม้จากคู่บ่าวสาวใช่ไหมล่ะครับ <laughs> เพราะมีความเชื่อกันว่าหากใครรับช่อดอกไม้ได้คนคนนั้นก็จะได้แต่งงานเป็นคู่ต่อไปเหมือนอย่างพ่อหนุ่มคนนี้นี่แหละครับ งานเข้าไหมล่ะครับพ่อหนุ่มตอนรับช่อดอกไม้เนี่ยก็ดูดีอกดีใจจนออกนอกหน้าเพราะคงคิดว่าจะได้สละโสดสักที <laughs> แต่พอหันกลับไปเท่านั้นแหละเอ้าคุณภรรยาตัวจริงดันโผล่อยู่ข้างหลังซะได้แม่งานนี้เนี่ยเงิบสิครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากลับบ้านไปเนี่ยฝ่ายชายจะโดนอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆคงโดนไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับผม
ดูแล้วไม่นะไม่ไม่
อืมไม่โดนแน่ๆ
ไม่น่ามีชีวิตรอด นะ
<laughs> อย่าไปชี้โพง
ดีใจขนาดนี้คิดว่าจะได้สละโสดรอบสอง
อ่า ค่ะ
ปะโถ
โธ
จ้า
เรียบร้อย
จำไว้นะจำ
บินขึ้นสวรรค์ไปแล้วมั้งหรือไม่ก็ตกนรก
เออจำเอาไว้ จำจำจำเอาไว้
บอกใคร
บอกคุณ
เรื่องของโลกโซเชียลนะ
จุกเลย จุก
จ้ะ
ไปดิ
<laughs> ไปไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ